สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับเขยสุพรรณ Channel หรือสวนบอนสีเขยสุพรรณนะคะ หายหน้าหายตาไปสักสองสามวันได้นะคะ พี่ๆวันนี้กลับมาแบ่งปันไม้เหมือนเดิมแล้วนะคะ มีไม้มาแบ่งปันให้กับพี่ๆนะคะ อ่าเดี๋ยวก่อนแบ่งปันไม้เผื่อท่านใดเพิ่งเปิดมาเจอเขยสุพรรณ Channel เป็นครั้งแรกนะคะ ดูคลิปแล้วถ้าพี่ๆชอบต้นไหนกดโทรสั่งซื้อได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า ค่ะ เบอร์นี้โทรได้ add ไลน์ได้หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ส่วนท่านใดที่เปิดมาเจอแล้วยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะคะ เวลาที่มีคลิปใหม่มาจะได้แจ้งเตือนที่หน้าจอของพี่ๆนะคะ เจอคลิปแล้วจะได้มาเจอต้นที่ถูกใจจะได้สั่งซื้อได้ไวขึ้น แล้วก็จะได้เห็นคลิปก่อนด้วย เพราะว่าหนูลงคลิปปุ๊บก็จะแจ้งเตือนที่มือถือให้ทราบเลยนะคะ จะได้โทรสั่งซื้อได้ก่อนได้เลือกก่อนเนาะนะคะ แล้วก็ค่าส่งเนี่ยคิดเป็นแบบเหมาจ่ายให้ค่ะ หกสิบ บาทเท่านั้นไม่บวกเพิ่มได้ทั้งโอนเงินแล้วก็เก็บเงินปลายทางนะคะ ส่งด่วนของไปรษณีย์ไทยให้ค่ะมาเริ่มเลยนะคะพี่ๆนี่เลยนะคะ อ่าต้นนี้เป็นพญายมราชนะคะพญายมราชนะคะ พญายมราชต้นนี้เป็นไม้แยกหน่อนะเดี๋ยวน้องจะขึ้นต้นรูปเต็มฟอร์มต้นที่แยกมาให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะเพราะว่าใบยาวมากต้นนั้น ต้นนั้นใบยาวมากๆเลย ใบเต็มฟอร์ม ใหญ่หน้า ความกว้างของหน้าใบนะคะเนี่ยความกว้างคือช่วงนี้นะคะความกว้างของหน้าใบเนี่ย ที่เคยวัดได้อยู่ที่ประมาณยี่สิบเซนส่วนความยาวนี่เกินสามสิบเซนหรืออยู่ที่ประมาณสามสิบเซนได้นะคะถ้าเต็มฟอร์มนะคือใหญ่อลังการมากจริงๆค่ะสำหรับพญายมราชต้นนี้เป็นไม้แยกหน่อกระถางห้าความสูงรวมกระถางสูงเกินสามสิบเซนไปแล้วนะคะ แยกตอนหน่อโตเนาะก็จะต้นโตนิดนึงนะคะต้นนี้น้องแบ่งให้ที่สามร้อยเก้าสิบบาทเป็นไม้แยกหน่อนะคะสำหรับพญายมราชค่ะจ่ายเป็นไซส์แม่พันธุ์เลยนะคะแบ่งให้ที่สามร้อยเก้าสิบบาทพอนะคะถ้าใครยังไม่มีหรือชอบไม้ใหญ่ๆต้นนี้ตอบโจทย์เลยใหญ่อลังการมากค่ะสำหรับพญายมราชนะคะ มาต่อกันที่ต้นนี้เลยนะคะ บันดาลทรัพย์ค่ะพี่ๆหน้าหวานๆตัดกับกระดูกเข้มๆนะคะบันดาลทรัพย์น้องแบ่งให้ที่ราคาวันนี้เอาไปราคาเบาๆกระถางละสองร้อยห้าสิบบาทน้องอยู่ในกระถางห้าทั้งคู่เลือกได้เลยนะคะสำหรับบันดาลทรัพย์พี่ๆชอบต้นไหนเนาะต้นที่หนึ่งหรือว่าต้นที่สองเลือกได้ความสูงรวมกระถางห้าสูงอยู่ที่ประมาณสามสิบเซนเกินแล้วแหละแต่น้องตีให้แค่สามสิบเซนพอนะคะ เลือกได้เลยราคาต้นละสองร้อยห้าสิบบาทอันนี้แบ่งต้นใหญ่ๆให้เลยนะคะพี่ๆโตไวทันใช้เลยนะคะ โตไวทันใช้เลยค่ะนี่เลยนะคะต้นที่หนึ่งต้นที่สองสำหรับบันดาลทรัพย์หน้าหวานๆนะคะบันดาลทรัพย์บางต้น จะไม่ค่อยกัดสีแบบนี้ แต่อันนี้กัดสีมาชัดเลยหน้าหวาน กระดูกดำสวยเลยนะคะ ต้นละสองร้อยห้าสิบบาท เอาไปสองร้อยห้าสิบพอต้นใหญ่ๆเลยนะคะ เอาต้นใหญ่ๆไปเลยโตไวทันใจไปเลยค่ะ อ่ะเธอรับหน่อย อ่ะส่วนต้นนี้ ต้นนี้ที่เห็นอยู่จะเป็นบวรนะคะ บวรรัตนโกสินทร์นะบวรรัตนโกสินทร์อันนี้จะอยู่ในตาตับฉลองพระนคร ตัวนี้น้องอยู่ในกระถางหกนิ้ว กระถางหกอ่ะน้องให้เท่ากันวันนี้ต้นโตๆเอาไปราคาเบาๆน้องให้ที่สองร้อยห้าสิบบาทเช่นเดียวกันค่ะบวรรัตนโกสินทร์นะคะต้นนี้นะคะบวรรัตนโกสินทร์ตับฉลองพระนครเป็นไม้นอกตู้ค่ะส่วนใหญ่เป็นไม้นอกตู้นะให้พี่ๆเอาไปเลี้ยงกันแบบ ไม่ไม่ไม่ต้องไปกังวลอะไรเลยนะคะมาต่อที่ต้นนี้ค่ะ นารายณ์ปราบนนทกค่ะกระถางห้านารายณ์ปราบนนทกมีต้นหน่อแล้วนะคะ ต้นเนี้ยอันนี้คิดว่าจะเป็นคิดว่าน่าจะเป็นหน่อที่แทงขึ้นมาใช่ใช่ไหม
ข้างล่างอะเหรอใช่มีหน่อแล้วจ้ะ
อ่ามีหน่อแล้วนะคะนารายณ์ปราบนนทกกระถางห้าไซส์แม่พันธุ์อ่ะพี่ๆดูขนาดใบก่อนใบยาวมากนะคะอันนี้ก็เต็มฟอร์มแล้วมีหูใต้ใบนะมีไหมนารายณ์ปราบนนทกมีหูใต้ใบไหมเธอ เหมือนจะมีนะแต่ทำไมดูเหมือนมันไม่ค่อยชัด
มีไม่ค่อยชัด ต้องรอแก่
อืมต้องรอแกะเต็มใบเพราะว่าดูหน้าใบมันเหมือนจะเป็นหูอยู่ใต้ใบเลยแต่มันไม่ใช่ อ่ะ นารายณ์ปราบนนทกพร้อมต้นหน่อน้องขอสองร้อย แปดสิบบาทต้นโตเลยนะคะพี่ๆเนี่ยต้นสูงเกือบหกสิบเซนแล้วสำหรับนารายณ์ปราบนนทกนะคะต้นใหญ่ๆเลยนะคะขอสองร้อยแปดสิบบาทพร้อมหน่อนะคะไม่แงะไม่แคะออกส่งให้ทั้งต้นทั้งกระถางแบบนี้เลยสำหรับนารายณ์ปราบนนทกค่ะ ชื่อนารายณ์ปราบนนทกนะคะพี่ๆกระถางห้านิ้วนะคะ ส่วนต้นนี้อ่ะ เดี๋ยวให้ดูต้นนี้ก่อน ต้นนี้หยดเลือดนางพิมพ์ค่ะ หยดโอ้อันนี้ก็เป็นฟอร์มกอเหมือนกันหยดเลือดนางพิมพ์ กับ บวรไม่เหมือนกันนะ
ไม่เหมือนไม่เหมือนคนละต้น
ไม่เหมือนกันนะคะพี่ๆอ่ะเดี๋ยวเธอเอาแยกก่อน
ไม่ใช่ไงมันคนละตัวกันคนละต้นกัน
อืมคนละตัวกันนะ หยดเลือดนางพิมพ์นะคะอันนี้โอ้อ่ะอันนี้เป็นไม้นอกตู้เหมือนกันใบมีตำหนินิดนึงขอคงเข้าใจธรรมชาติของไม้รับไม้ได้นะคะ มีสองต้นในกระถาง เนี่ยมีสองต้นในกระถางแยกเห็นชัดเจนเลยนะคะไม้นอกตู้ดูขนาดใบก่อนก็ได้ใบใหญ่เกินฝ่ามือน้องแล้วนะคะเนี่ยดูใบใหญ่เกินฝ่ามือน้องแล้วก็เนี่ยแทงใบใหม่มาตลอดนะคะเนี่ยเห็นปะนี่ก็เป็นใบใหม่เนาะ หยดเลือดนางพิมพ์กระถางห้ามีสองต้นในกระถางไซส์แม่พันธุ์ทั้งคู่นะคะฟอร์มสวยๆน้องแบ่งให้ที่สองร้อยแปดสิบบาทโอ้ราคาดีมากค่ะพี่ๆวันนี้เคลียร์แบบต้นใหญ่ๆต้องการใช้พื้นที่นะคะเพราะว่าตอนนี้ไม้กระถางสี่เริ่มทยอยลงใหม่แล้วนะคะ ต่อไปอาจจะต้องเป็นไซส์เล็กซะส่วนใหญ่แล้วนะคะ <laughs> ไซส์ใหญ่ๆแบบนี้ไม่ค่อยมีแล้วนะเพราะฉะนั้นถ้าเก็บได้ก็รีบเก็บนะเพราะว่ามันมันใหญ่โตไวทันใจจริงๆนะคะเนี่ย นะหยดเลือดนางพิมพ์ฟอร์มกอนะคะสองต้นในกระถางน้องให้ที่สองร้อยแปดสิบบาทค่ะ ที่ต้นนี้นะคะอสูรเพตรานะคะอสูรเพตรา ยักษ์หน้าดำนะคะแต่ไม้เป็นไม้หน้าแดงนะพี่ๆนะคะอสูรเพตรานะคะกระถางหก ไซส์เนี้ยน้องบอกเลยว่าไซส์เนี้ยน้องมีแบ่งเหลือกระถางนี้กระถางเดียวแล้วนะเพราะว่าถ้าหมดชุดนี้ไป ต่อไปเป็นอ่าเป็นกระถางสี่แล้วนะคะต่อไปจะเป็นกระถางสี่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครที่ชอบต้นใหญ่ๆจัดได้เลยวันนี้ให้ราคาพิเศษด้วยนะคะอสูรเพตา อสูรเพตากระถางหกต้นนี้น้องให้สามร้อยเก้าสิบบาท น้องให้สามร้อยเก้าสิบบาทนะคะอสูรเพตานะยักษ์ฝ่ายหญิงของตับรามเกียรติ์นะคะคู่กันกับมา มหายมยักษ์ค่ะโอ้มหายมยักษ์ต้นนี้กัดสีแบบว่าจากซีดๆมาเนาะแล้วดูใบใหม่มาแบบ แล้วกัดมาแปลกด้วยแดงครึ่งเขียวครึ่ง
หาครึ่งแต่เขาครึ่ง
ฮาฟครึ่งเลยใช่แล้วดูหลอดใหม่มาแล้วนะคะรากเดินดีแล้วค่ะพี่ๆกระถางหกไม่แน่ใจต้นนี้อาจจะเป็นไม้แยกหน่อด้วย อ่ามหายมยักษ์น้องไม่ชัวร์นะแต่ว่า ถ้าจำไม่ผิดถ้าเป็นกระถางไซส์ห้าไซส์หกจะเป็นไม้หน่อทั้งหมด
ไม้หน่อทั้งหมดเลยที่ร้าน
ใช่ถ้าจำไม่ผิดนะคะ แต่ยังไงก็คือไซส์เนี้ยราคานี้ถือว่าราคาดีมากสำหรับมหายมยักษ์นะคะใบอาจจะทิ้งใบบ้างระหว่างขนส่งขอคนเข้าใจธรรมชาติของไม้ค่ะ น้องให้ที่สี่ร้อยเก้าสิบบาทมหายมยักษ์ไซส์นี้ไม่มีใครปล่อยค่ะพี่ๆกระถางหก กระถางหกนิ้วนะคะมหายมยักษ์กระถางหกนิ้วหลอดใหม่แทงมาแล้วค่ะรากแข็งแรงเดินดีรากติดแล้วนะคะไม่ต้องห่วงนะคะ ไม้กำลังกัดสีสวยงามเลยนะคะสำหรับมหายมยักษ์น้องให้ที่สี่ร้อยเก้าสิบบาทค่ะ ต่อที่ต้นนี้นะคะเมื่อสักครู่เป็นอสูรเพตาส่วนต้นนี้จะเป็นอสูรอินทรานะคะ อสูรอินทราเดี๋ยวน้องขึ้นรูปต้นเต็มฟอร์มให้ดูตัวอย่างต้นเต็มฟอร์มนะคะแต่ว่าต้นนี้เป็นไม้แยกหน่อ เริ่มกัดสีกัดลายมาแล้วค่ะพี่ๆกระถางหกนะคะเป็นไม้หน่อนะ อสูรอินทราน้องให้พี่ๆที่สามร้อยเก้าสิบบาทน้องให้ที่สามร้อย เก้าสิบ บาทนะคะสำหรับอสูรอินทรานะคะ ยักษ์กับอสูรไม่เหมือนกันนะพี่ๆต้องแยกก่อนนะอันนี้คือเป็นตัวฝั่งอสูรนะคะ ใช่ไหม
ใช่ถูกต้องครับ
เป็นตัวเป็นอาเป็นเป็นตัวละครในตับรามเกียรติ์เหมือนกันแต่ว่ามีมีชื่อว่าเป็นอสูรเนาะเมื่อสักครู่ที่น้องแจ้งไปอสูรเพตาก็คือเป็นอสูรเหมือนกันไม่ใช่ยักษ์นะคะต้องขออภัยด้วยนะคะอันนี้ก็คืออสูรเพตานะคะเอ้ยเมื่อกี้อสูรเพตาอันนี้อสูรอินทรานะคะเป็นตัวละครในตับรามเกียรติ์ที่แสดงเป็นตัวอสูรเนาะ นะไม่ใช่ยักษ์อ่า
ใช่ครับ
นี่นะคะอันนี้เป็นไม้แยกหน่อความสูงรวมกระถางหกสูงเกินสามสิบเซนแล้วค่ะนะคะเอาไปเลี้ยงนอกตู้ได้เลยนะคะไปไว้นอกตู้ได้เลยนะคะแข็งแรงถึกทนทานนะคะ ถึกทนทานแน่นอนนะคะสามร้อยเก้าสิบบาทไม้แยกหน่อ มาต่อที่ต้นนี้ อ่ะเมื่อกี้อสูรอ่ะขอยักษ์ฝ่ายหญิงสักหนึ่งตนยักษ์ฝ่ายหญิงนางยักษ์เบญจกายค่ะให้ดูนี่ เบญจกายตัวที่น้องแบ่งอันนี้จะเรียกว่าเบญจปายอ่ะเบญจกายป้ายนะคะเบญจกายป้ายคือพื้นเขาจะขึ้นปื้นๆเป็นสีแดงแล้วก็มีเม็ดด้วยแบบนี้เนี่ยค่ะพื้นพื้นที่พี่ๆเห็นเป็นสีแดงเข้มนะคะเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยอันนี้คือป้ายเป็นเบญจกายป้ายนะคะที่น้องแบ่งอันนี้น้องให้ดูตัวอย่างเต็มฟอร์มของเบญจกายแบบป้ายนะคะอันนี้ก็ใกล้จะได้ผ่าอีกรอบแล้วเพราะว่าแทงหน่อมาแล้วแล้วดูขึ้นป้ายมาแต่เด็กเลย ต้นนี้เนี่ยเพิ่งไปดูให้ดูตัวตัวอย่างเต็มฟอร์มนะให้ดูต้นนี้นะคะต้นนี้ก็เป็นไม้แยกหน่อเหมือนกัน เบญจกายนะคะกระถางห้านะคะไม่มีตำหนินิดนึงของคนเข้าใจธรรมชาติของไม้รับไม้ได้นะคะพี่ๆนะคะใบอาจจะมีตำหนินิดนึงเนาะนี่อันนี้ใบใหม่นะคะเห็นปะใบใหม่แทงมาได้ปกตินะคะไม่มีชะงัก
ป้ายเหมือนกัน
นะ ใช่แล้วก็ป้ายขึ้นป้ายเหมือนกันเนี่ยเป็นแบบป้ายนะคะเบญจกายแบบป้ายน้องแบ่งพี่ๆให้ในราคาสามร้อย สามร้อยห้าสิบบาทอ่ะให้สามร้อยห้าสิบพอ
ดีงาม
ใช่ราคาดีมากนะคะเบญจกายสามร้อยห้าสิบบาทค่ะแบบป้ายนะคะพี่ๆกระถางห้านิ้วนะคะต้นโตๆเลยมีตำหนิที่ใบปลายใบนิดนึงนะคะไม่ไม่มีผลต่อการเจริญเติบโตของไม้นะคะเนี่ยให้ดูสวยงามเลยต้นเต็มฟอร์มจะประมาณนี้นะคะแต่น้องก็ป้ายป้ายเยอะเหมือนกันเนาะ
เยอะเยอะเยอะ
นะคะอันนี้คือต้นตัวอย่าง ต้นเต็มฟอร์มแล้วก็แบ่งต้นหน่อต้นนี้นะคะ เบญจกายสามร้อยห้าสิบจ้ะต้นนี้หงดรุณนะคะหงดรุณบอนใบยาวอันนี้น้องให้ดูตัวอย่างการกัดสีของน้องแค่นั้นนะคะเพราะว่าต้นนี้เริ่มโทรมแล้ว เริ่มโทรมเพราะอะไรเพราะน้องแทงหน่อมาแล้วค่ะจะได้ผ่าอีกรอบหนึ่งแล้วนะคะจะได้ผ่าอีกรอบหนึ่งแล้วก็เลยโทรมและเริ่มเริ่มเริ่มลงหัวให้แล้วนะคะไม้ทิ้งใบเริ่มลงหัวให้แล้วนะคะเพราะว่ามีหน่อมาแล้วมาดูต้นที่แบ่งน้องแบ่งต้นกระถางห้าไซส์ไซส์แม่พันธุ์เหมือนกันวันนี้ให้ราคาเบาๆนะ คลิปนี้คลิปเดียวเลยเริ่มกัดสีแล้วด้วยไม่เอานี่จะมาร้องไห้เสียดายทีหลังนะเพราะว่าถ้าไม่เอาน้องเก็บตั้งแม่ทั้งหมดเลยนะคะเดี๋ยวขายต้นเล็กอย่างเดียว อ่ะกระถางหกนะคะถ้าจำไม่ผิดต้นนี้กระถางหกสำหรับของเดรุนน้องให้สองร้อยห้าสิบบาทกำลังเริ่มกัดสีเลยนะคะเดี๋ยวใบใหม่มาแล้วถ้าอันนี้กัดสีแล้วใบใหม่จะยิ่งกัดสีเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะคะใบใหม่แทงมาก็จะยิ่งกัดสีเยอะขึ้นเรื่อยๆนะคะต้นนี้น้องให้สองร้อยห้าสิบบาทกระถางหกนิ้วสำหรับหงเดรุนให้ดูใบก่อนเป็นบอนใบยาวเลยล่ะค่ะเนี่ยนะคะยาวของจริงนะเอาไปสองร้อยห้าสิบบาทพอมา ปิดท้ายคลิปที่ต้นนี้กันค่ะฟอร์มกอมะหือมากอนี้มีกี่ต้นคะ
ไม่แน่ใจแต่หน่อเพียบเลย
อ่ะตายละ
<coughs> ต้นใหญ่ประมาณสาม แล้วหน่อประมาณสาม
หน่อนั่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกไหมเธอห้าหรือหกต้น
ใช่ ใช่ทั้งหมด
ประมาณนะ
อ่า
ประมาณห้าถึงหกต้น
มันเป็นกอมันแตกหน่อขึ้นมาเราไม่ได้ทำอะไรมันเลย
ใช่มันเป็นมันเป็นอันนี้เดี๋ยวน้องน้องแจ้งก่อนที่พี่ๆเห็นว่าทำไมไซส์มันไม่เท่ากันทำไมไอ้ต้นเตี้ยๆมันอยู่ตรงนี้ไอ้ไม้ต้นใหญ่มันอยู่อย่างนี้ อ่ะเดี๋ยวอธิบายให้ฟังอันนี้คือจะเป็นกอธรรมชาติไม้ที่ยุบขึ้นไปปุ๊บนะคะและเนี่ยนี่คือต้นแม่เขาต้นหลัก ต้นหลักคือต้นนี้อ่ะให้ดูข้างบนต้องมุมมุมสูงเท่านั้นแหละนะคะขออนุญาตยืนขึ้นละกันอ่ะต้องมุมสูงเท่านั้นถึงจะเห็นหมดอ่ะให้ดูขนาดใบก่อนนะคะ นี่โอ้โห จะยาวเกินข้อมือน้องนะเนี่ยต้นนี้มีนามว่าเท้าไกลสอนต้นใหญ่ที่เห็นสูงสูงเลยเนี่ยค่ะสูงสุดคือสูงอยู่ที่ เอ
หกสิบ่เซนแล้วเนี่ย
อ เกินหกสิบเซนได้แล้วนะคะเนี่ยนะคะแล้วก็เริ่มกัดสีมาแล้ว
มันเต็มฟอร์มแล้วมันถึงแตกหน่อ
อันนี้คือหนึ่งต้นใหญ่ และที่เหลือคือจะเป็นหน่อทั้งหมดนะคะนี่คือหน่อหนึ่งต้น หน่อหนึ่งต้นหน่อหนึ่งต้นหน่อเล็กหน่อน้อยอะไรมาเต็มเลยแล้วก็มีครบให้เอาจริงเท้าไกลสอนต้นนี้มีครบทุกหน้า พี่จะเอาหน้าไหนล่ะ พี่จะเอาหน้าหวานจะเอาหน้าเข้มจะเอาหน้าขาวมันมีหมดนะเท้าไกลสอนอยู่ในต้นเดียวในกอเดียวเลยแล้วก็ต้นนี้อยู่ในกระถางแปด ต้นนี้อยู่กระถางแปดน้องให้ยกกอนะคะน้องให้พี่ๆยกกอแล้วเป็นกอธรรมชาติแล้วพี่ๆดูหน่อมันขึ้นรอบต้นต้นแม่แบบเนี้ยล้อมต้นแม่แบบเนี้ยแล้วดูว่าขนาดหัวจะใหญ่ขนาดไหนอ่ะพี่ๆดูโคน เนี่ยลองคิดดูว่าหัวจะใหญ่ขนาดไหน นะหัวต้องใหญ่มากแน่นอนเพราะว่ามันออกมาจากข้างนอกเนี่ยเกือบหนึ่งนิ้วนะเนี่ย เห็นปะมันรอบต้นเลยอ่ะมันขึ้นรอบต้นเลยอ่ะ ขึ้นรอบต้นแบบเนี้ย <laughs> มันหัวต้องใหญ่แน่นะคะ ให้พี่ๆเอาไปทำจำนวนหรือจะไปเลี้ยงเป็นฟอร์มกอธรรมชาติก็แล้วแต่ต้นนี้กระถางแปดนะคะสำหรับเท้าไกลสอนฟอร์มกอกระถางแปดนิ้วมีไม่ต่ำกว่าห้าต้นแน่นอน ใช่แบ่งให้เอาไปเลี้ยงนะคะเนี่ยดูแล้วมีทั้งหลายหน้า ยิ่งมีหลายหน้ายิ่งสวยนะเท้าไกลสอนมันอยู่ต้นเดียวกันด้วยแล้วใบหนาก้านแข็งมากเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะเลี้ยงนอกตู้ได้ถามว่าทำไมไม้นอกตู้น้องยังค้ำพี่อย่าลืมว่านอกตู้น้องเป็นใต้สแลนเปิดสี่ทิศปิดแค่ด้านบนด้านเดียวเพราะฉะนั้นลมฝนมาบอนเก่าก้านยาวนะคะถ้าไม่ค้ำเลยต้นโยกต้นคลอนนะคะ คือเอาง่ายๆไม้แหก พี่นึกภาพไม้ที่มันเป็นกออยู่ ถ้าเราไม่ไม่ค้ำไม่ให้อะไรเลย มันแบะหมดมันเสียทรงบอนนะคะ ค้ำได้นะคะ ต่อให้อยู่นอกตู้ก็จำเป็นต้องค้ำเพราะบอนเก่าพี่ดูก้านใบยาวขนาดนี้ถ้าพี่ไม่ประคองให้เขาเลยอะ่ะไม้อยู่ไม่ได้นะคะ ไม่หักก็แหกอ่ะมีสองอย่างนะ ยังไงก็ต้องล้อม ล้อมเป็นลวดเส้นเดียวแบบนี้ก็ได้ค่ะ พันประคองเขาไว้นะคะ เพราะว่าบอนเก่าอ่ะก้านใบจะยาวมาก พี่สังเกตได้ทุกต้นเลยว่าบอนเก่าก้านยาวมากๆเลย ถ้าจะเลี้ยงฟอร์มกอนอกตู้นะคะ ต่อให้แข็งแกร่งแค่ไหนลมมาก็ไม่เหลือ มันแหกเสียทรงใบหมด เพราะฉะนั้นประคองเขาไว้หน่อยนะคะ ล้อมลวดเส้นเดียวก็พอนะคะ มากอนี้นะคะ เท้าไกรสอนนะคะ พี่ๆเท้าไกรสอนนะ
มีครบทุกหน้า
ไม่ต่ำกว่าห้าต้นในกระถางแล้วมีครบทุกหน้า น้องให้ราคาเบาๆเอาไปที่หกร้อยห้าสิบบาท
แบบ
น้องให้ที่หกร้อยห้าสิบบาท กระถางแปดนะคะพี่ๆดูก่อนนะ กระถางแปดนะ ถ้าเป็นไม้กอธรรมดา ไม้ธรรมดาทั่วไปอะราคาอาจจะไม่ถึงขนาดนี้หรอก แต่อันนี้เป็นเท้าไกรสอนก็เป็นบอนที่หายากอีกหนึ่งตัว แล้วก็ที่สำคัญคือเนี่ยพี่ๆดูมุมสูงกับน้องนะคะเนี่ย นี่น้องยืนถ่ายนะ เพราะนั่งถ่ายไม่ได้ มันมีหลายหน้ามาก
เลยเข่าไปนะ
มันมีหลายหน้ามาก
แม่ไปเอวแล้ว
ใช่ หลายหน้าจริงๆค่ะพี่ๆนะ เก็บได้ก็เก็บเถอะเนาะ ฟอร์มกอเดี๋ยวไม่น้องไม่มีแบ่งให้แล้วนะ เดี๋ยวจะมาหาฟอร์มกอแต่น้องไม่มีแล้วนะ นะคะ กระถางแปดด้วยนะคะ เอาไปที่หกร้อยห้าสิบบาทพอนะคะ มีไม่ต่ำกว่าห้าต้นน่ะ มีครบทุกหน้าจริงๆนะคะก่อนเนี้ยดูหน่อนี่หน่อมาหน้าหวานก็มีนะคะ พี่ๆท่านใดชอบต้นไหนนะคะ อย่าลืมนะ โทรสั่งซื้อน้องได้เลยนะคะ ที่เบอร์ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า ค่ะ โทรได้ add ไลน์ได้ ถ้ากดมาเจอแล้วยังไม่ได้เจอต้นที่ถูกใจไม่เป็นไรนะ add ไลน์ทักทายหรือกดติดตามช่องเขยสุพรรณ Channel ไว้ก่อนได้เลยนะคะ ครั้งหน้าลงคลิปใหม่พี่ๆจะได้รับการแจ้งเตือนผ่านจอมือถือเนาะแล้วก็จะได้เข้ามาเลือกต้นที่ถูกใจได้ก่อนนะคะ ค่าส่งเหมาจ่ายค่ะหกสิบบาทไม่บวกเพิ่มได้ทั้งโอนเงินแล้วก็เก็บเงินปลายทางเลยนะคะ ทิ้งท้ายเอาไว้นะคะ ให้พี่ๆมีความสุขสนุกไปกับการเลี้ยงบอนสีนะคะ แล้วก็สุขภาพแข็งแรงทุกๆท่านเลยค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ